สวัสดีครับ ผมนายศิริวิชยาโชตินะครับ มาจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาการออกกำลังกายและการกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมนายนวพลลีกุลครับ มาจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาการออกกำลังกายและการกีฬาครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนที่เล่นเทนนิสด้วยกันและก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ
ครับตามมาครับ
ตามไปครับ ไปครับไปครับ
ครับ นี่ครับเพื่อนผมอีกสองคนอาชีหันมาหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อ Apichai Na Nakorn ครับ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขา การออกกำลังกายและการกีฬาครับ
สวัสดีครับ ชื่อวรนันท์พุ่มพวงครับ ชื่อเล่นชื่อต้า คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับผม สาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการกีฬาครับ
มีเพื่อนอีกสองคนยืนตีเทนนิสอยู่นะครับ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายนวรัตน์พยุงครับชื่อเล่นชื่อเฟรมัสอยู่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมนายพลวิทย์สารศรีชื่อเล่นชื่อนินจา มาจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาการออกกำลังกายและการกีฬาครับ ขอบคุณครับ